Hey, hey, <laughs> alright, alright. Y O U N G to the motherfucking O H M. At the school I'm the best. อย่าเอามาเปรียบเทียบมันคนละเกรด กูก็ฟังเพลงป๊อปแต่ผมฮิปฮอปผมใส่ Timberland แล้วก็ flip flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะมันฮิปฮอปแต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
I'm a, I'm a schoolboy king. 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 I'm a, I'm a schoolboy king.
ก็ครูที่มาจาก เอส เอ นั่น teacher บอนนี่ไม่มีแซดไม่มีใครแบบพี่ซัมไม่มีฮอนนี่เพื่อนกูบอสกับเอเจแต่ไม่มีเพื่อนชื่อจอนนี่ไม่ใช่ประเภทที่วันวันฟังนางสีดา I'm sorry เดินอยู่ในโรงเรียนก็ all eyes on me เดวิดเรียกกูไทยแพ็ค That's what they call me ทำอะไรก็ทำให้สุดกลุ่มไม่มีพอดีและจะทำมันต่อไปหากลมหายใจยังพอมี ครูเขาบอกกูแรปแรปมันอยู่ทั้งวันแรปอยู่ในโรงเรียนใครไม่ชอบก็ช่างมันน้องน้องเขาบอกว่าแรปไปฟังหน่อย ตั้งใจฟังเพราะไม่ได้แรปไปฟังบ่อย มาจากพรแสวงไม่มีพรสวรรค์ตั้งแต่สิบสองยันตอนนี้ไม่เคยคิดหยุดที่จะฝัน ไม่มีโชคดีไหนก็โชคดีไปเติมดีแต่หาว่าโคกมีอย่าอิจฉา if you can do it like me. At the school I'm the best. อย่าเอามาเปรียบเทียบมันคนละเกรด ผมก็ฟังเพลงป๊อปแต่ผมฮิปฮอปผมใส่ Timberland แล้วก็ flip flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะมันฮิปฮอปแต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
I'm a, I'm a schoolboy king. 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 I'm a, I'm a schoolboy king.
กูใช้แรป make money มามากกว่าห้าพันเบื่อพวก wannabe ที่อยากจะเด่นจะดังกับเขามั่งกูยึดมั่นอุดมการณ์มันก็สตีฟโรเจอร์และกูไม่เคยสนใจไอ้พวกที่ดังจากเพลง cover motherfucker doper นั่นนะเพื่อนกู ยังไม่รู้จักกันในเฟซมึงลองไปเลื่อนดู ครั้งที่แล้วมาเป็นทีมครั้งนี้กูโชว์โซโล่เดี๋ยวไอ้เพื่อนกูbeatbox ไอ้เฮียนั่นโซโนโฟแม่มันชื่อว่าโอปีและกูแรป โอ ที เล่นแต่ของไทยกูไม่ต้องการหลัก โอ จี ไม่ต้องพูด you better show me don't act like you know me only girl I want is Chloe ยังไม่จบมันยังไม่ครบ สิบแปด บาร์มันอาจดูเหมือนตลกว่าที่กูแรปจนแสบตาหยิบโทรศัพท์แล้วมองจ้อง มีเนื้อให้ลองท่องถ่ายคลิปแล้วมองกล้องสักพักกูหันไปมองบ้อง At the school I'm the best. อย่าเอามาเปรียบเทียบมันคนละเกรด ผมก็ฟังเพลงป๊อปแต่ผมฮิปฮอปผมใส่ Timberland แล้วก็ flip flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะมันฮิปฮอปแต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
ตายบ้อง ไอ้เหี้ยโหมันจริงมึงทุกเม็ดจริงๆเหมือนกัน
เออ
จริงทุกเม็ดกูนึกว่าตายแล้วมึงตั้งลูกก็ผิดทางอะไรก็ผิด
ใช่